ดีค่ะไพ่เล่าเรื่องในค่ำคืนนี้นะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้จะเป็น เรื่องราวของใครนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้แล้วก็อยากทราบดีๆนะ ใครอยากดูดวงกับแม่หมอ ทักหาแม่หมอได้เลยนะคะ มาดูกันว่ามีแพ็กเกจไหนอะไรยังไงบ้าง เพราะว่ามันมีตั้งแต่ระดับตื้นๆไปจนถึงระดับศาสตร์ขั้นสูงที่ช่วยในการดู เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนสกุล ตั้งชื่อบริษัท อ่ะทักสอบถามกันได้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ เป็นเรื่องราวของใครนะ ใครบางคนเหมือนกับว่าเวลานี้เขา กำลังจะตัดสินอะไรบางสิ่งบางอย่าง จะเริ่มต้น ด้วยความตั้งใจจริงกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง เริ่มต้นแน่วแน่ตั้งใจตั้งมั่นอะไรแบบนี้ ทำไมหรอ เขาคือใคร เขาทำไมถึงอยากจะ ลงมือกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไหนดูไปต่อเรื่อยๆ คืออะไรเนาะ มันอาจจะมีทางเลือกในชีวิตของเขา มันอาจจะมีทางเลือกและทางเลือกนั้นอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลด้วย เพราะว่าสำรับเนี้ยมันมีกระเป๋าถุงผ้าอยู่ตรงนี้เห็นป่ะ แล้วเขากางแผนที่ เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่ามันเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง การศึกษาต่อ การได้งานที่ไกลบ้านหรืองานนั้นๆจะต้องมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ย เดินทางข้ามประเทศไหมเดินทางข้ามจังหวัดไหมได้หมดได้ทุกช่องทาง เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าเขากำลังเห็นถึงโอกาสนี้กับสิ่งใหม่ๆที่กำลังเข้ามานะ น้ำหนักมันไปทางเรื่องของการทำงาน การทำมาหากิน การได้งานใหม่ การได้ศึกษาต่อ การมีจังหวะใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ พอมันมีอ่าเรื่องที่ทำให้เขาต้องมาตัดสินใจ แม่หมอก็มองว่าการตัดสินใจครั้งนี้เขาเลือกไหมกับเส้นทางที่มันมีเข้ามาให้เลือก ในช่วงเวลานี้ในเรื่องของการดำเนินชีวิต การทำงานที่มันอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางไปเดินทางมาโยกย้ายถิ่นฐานอะไรแบบนี้นะ แม่หมอว่าเขาตัดสินใจและเขาตัดสินใจ หนักแน่นมากด้วยนะ ว่าเขาจะทำว่าเขาจะเลือกในเส้นทางนั้นนะคะ เนี่ยมันเป็นทิศทางว่าเอ่อถ้าเกิดที่ผ่านมาชีวิตของเขามันไม่ได้มีความมั่นคงเรื่องของการงาน หรือเขามีปัญหาในเรื่องของการทำงาน มีปัญหากับคนรอบข้างนะ ตอนนี้เขากำลังจะลงเรือและพายไปที่อื่นนะ มันก็คือการ move on ออกจากจุดตรงนั้น เพราะเขามองว่าจุดใหม่ในอนาคตข้างหน้ามันดีกว่า มันมันไปที่น้ำหนักมันไปทางเรื่องของ การทำงานการดำรงชีพของเขาในเวลานี้มากกว่านะ ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงที่อยู่ใหม่ไหมเปลี่ยนแปลงงานใหม่ไหมเปลี่ยนแปลงลักษณะของการทำงานถ้าเดิมเป็นคนอยู่ติดออฟฟิศอยู่ติดที่ทำงานก็เหมือนกับจะต้องเออเดินทางไปไปมามาไหมหรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นเจ้าของกิจการและมีโปรเจกต์ว่าเขาอยากขยายกิจการออกต่างจังหวัดออกต่างประเทศไหมที่ต้องวิ่งไปวิ่งมาก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะเพราะเขามองว่านี่คือโอกาสที่มันเข้ามาหาเขาในช่วงเวลานี้นะถ้าเกิดเขายังยืนอยู่ที่เดิม เขาก็จะ ย่ำอยู่กับที่เพราะฉะนั้นมันเป็นทิศทางคนกล้าเสี่ยงคนหนึ่งเหมือนกันนะที่ เขามองว่า ถ้าเขาตัดสินใจแล้วเนี่ยมันต้องเติบโตมันต้องดีกว่านี้ไหมอะไรแบบนี้จะบอกว่าคนคนนี้เป็นคนบ้างานก็ได้นะคะส่วนตัวของคุณเองอ่ะทำไมคุณดูชิลทั้งนั้นที่คุณก็เป็นไม้เท้าเหมือนกันจริงๆคุณไม่ได้ชิลหรอกคุณประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วแต่ว่าของคุณเน่ยเป็นลักษณะของคุณเอ่อคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าคนที่ทำงานอยู่อยู่กับที่อยู่กับละแวกถิ่นเดิมๆถิ่นที่อยู่ปัจจุบันอ่ะเดิมๆอะไรแบบเนี้ยแต่ของเขาอ่ะมันจะเป็นทิศทางของเขาเรียกว่าชีพจรลงเท้าละคราวนี้เพราะฉะนั้นคนที่คุณมานั่งถามถึงก็เป็นลักษณะของคนที่ไกลกันไหมเพราะว่ามันเป็นทิศทางว่าเขาจะต้องเดินทางไปเดินทางมาอะไรแบบเนี้ยอาจจะเป็นคนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์กันก็ได้หรือว่าห่างกันไปแล้วหรือว่าตัดจบก็ได้เช่นกันนะเพราะหน้าไพ่ยังไม่ได้บอกถึงขั้นนั้นแต่ว่ามันจะเห็นถึงทิศทางว่าโอเคความสัมพันธ์เนี่ยต้องห่างกันแน่ละงานของคุณจะเป็นงานที่อยู่กับที่อยู่กับละแวกเดิมๆถิ่นเดิมๆแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเหมือนกับเขานะคะ อืม วันนี้เวลานี้แม่หมอมองว่า พวกคุณทั้งสองคนใจตรงกันในเรื่องของการนึกถึงกันนะไพ่เดอะมูนเกิดขึ้นเขาเองเขาก็ คิดนะถ้าเกิดเขาจะต้องเดินทางไกลถ้าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่ในเวลานี้หรืออาจจะห่างกันไม่ได้พูดกันแล้วก็ได้แต่เขายังมีความแคร์อยู่ไงเพราะฉะนั้นมันจะเป็นทิศทางของคนที่กำลังคิดอยู่ว่า ถ้าเขาต้องเดินทางไกลถ้าไปอะไรเงี้ยคุณจะเป็นยังไงในลักษณะงั้นเดอะมูนเป็นลักษณะของคนที่คิดมากคิดกังวลพายเรืออยู่ในอ่างเป็นคนที่ยิ่งดึกยิ่งคิดอะไรเงี้ยเอาเรื่องของคุณออกจากหัวไม่ได้ในขณะเดียวกันแม่หมอก็มองว่าความที่ อ่าพวกคุณเนี่ย เป็นอะไรที่ ถ้ายังอยู่ในความสัมพันธ์กันก็คือห่างกันก็คิดถึงในลักษณะนั้นน่ะแต่ถ้าเกิดไม่คุยกันแล้วห่างกันไปยังไม่ได้บอกเลิกหรือไม่เลิกแต่ห่างกันไปเฉยๆเงียบๆก็เป็นทิศทางว่าต่างคนก็ต่างยังนึกถึงกันอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันมันก็เป็นทิศทางที่เหมือนกับความรู้สึกนั้นพอห่างกันเรานั้นคิดถึงกันฉะนั้นมันเป็นทิศทางของการว่าต่างคนก็ต่างนึกถึงกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดพวกคุณห่างกันไปคนนี้จะคิดเยอะหน่อยคือเขาจะคิดว่า เขาจะได้เจอคุณอีกไหมหรือว่า อืมมันถ้ามันห่างไปแล้วคือมันไปนานนะแล้วถ้าเกิดเขาเนี่ย ยังอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณต่อเนี่ยมันจะยังมีช่องทางมีโอกาสอีกไหมอะไรเงี้ยแต่เขาต้องตัดสินใจไปก่อนเพราะว่า มันหมายถึงเม็ดเงินเม็ดเม็ดงานความมั่นคงของตัวเขาอะค่ะนะ ต่อให้เขาต้องไปไกลแค่ไหนเห็นไหมเขายังกอดเก็บความสัมพันธ์ไว้อยู่นะ นั่งทับเหรียญกอดเหรียญแน่นเลย เป็นทิศทางว่าเขาไม่ได้ลืมความสัมพันธ์นี้หรอกนะ ต่อให้มันต้องเดินทางไกลต้องห่างกันไป ถ้าเกิดยังอยู่ในความสัมพันธ์กันตอนนี้ก็คือเป็นทิศทางว่าเขาก็จะ แม้ว่าระยะห่างกันเขาก็จะพยายามคีประยะนั้นให้อยู่กับเขาได้มากๆที่สุด เช่น อาจจะโทรทางเอ่อ อาจจะโทรคุยไลน์อาจจะโทรอะไรกันหาทุกวันอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันเป็นทิศทางว่า ถึงให้ห่างก็จะทำให้มีความรู้สึกว่าเหมือนได้ใกล้ชิดตลอดเวลา เพราะเขาไม่ได้ปล่อยวางความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนไกลจากกันแล้ว ก็จะเป็นทิศทางว่าแม้ว่าไกลกันแต่คนนี้ยัง move on จากคุณไม่ได้เลย เขายังกอดเก็บความรู้สึกที่เกี่ยวกับคุณไว้อยู่เลยนะ ตัวเขาเองอะ Temperance ลงในฝั่งของเขา มันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขา ตามจังหวะเวลาและโอกาส ซึ่งตอนนี้ของเขาอะจังหวะเวลาและโอกาสของเขามันเข้ามาในทิศทางของเขาต้องทำงาน เขาต้องเดินทางแล้วเนี่ย การเดินทาง การเดินทาง การได้งาน การวิ่งออกไปข้างนอกที่ไม่ใช่ location เดิมๆมันเหมือนกับจะนำความสำเร็จมาหาเขา อันนี้คือในความคิดของเขานะ เพราะฉะนั้นน่ะ คนคนนี้จำเป็นที่จะต้องเดินทาง มันคือการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งในชีวิตของเขานะ แน่นอนเขาต้องปรับใจแน่ ถ้าเกิดว่าเขากับคุณยังต้องห่างกันต่อไปอะไรแบบนี้ค่ะ นะไพ่สองดาบลงในฝั่งของคุณ แต่ถามว่าคุณ happy ไหมกับการที่คนคนนี้จะไปจากคุณ กรณีพวกคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่ คนคนนี้ไม่โอเคนะ กับการที่คุณตัดสินใจจะทำแบบนั้น แต่ถามว่ามันขัดคุณได้ไหม ด้วยหน้าไพ่ที่คุณตั้งมั่นมุ่งมั่นขนาดนี้แม่หมอว่ามันขัดคุณไม่ได้ แต่มันขัดใจเขา มันขัดใจคุณ เพราะมันเป็นทิศทางว่ามันต้องห่างกันไปนาน และมันเป็นทิศทางว่ามันไม่ได้เจอกันบ่อยๆเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดพวกคุณเป็นคนไกลกันไปแล้ว เลิกลาตัดจบกันไปแล้ว มันก็เป็นทิศทางว่า ต่อให้เขาอะไปได้งานไปใช้ชีวิตที่ไหนไปทางไกลยังไง คือคุณเลือกที่จะปิดกั้นการสื่อสารไม่ให้เขาเห็นความเคลื่อนไหวของคุณอีกเลยนะ แต่ถามว่าคุณเห็นความเคลื่อนไหวของเขาไหม แม่หมอกลับ รู้สึกว่าคุณรับรู้การเคลื่อนไหวของเขา แต่เขาน่ะแค่ไม่รับรู้การเคลื่อนไหวของคุณ เท่านั้นเองนะ ราชินีถือเหรียญ คุณเองประสบความสำเร็จจริงๆนะเนี่ย ทั้งเรื่องของการงานการเงิน และเป็นคนที่อยู่อยู่กับที่ เพราะฉะนั้นนะคนคนนี้เขาต้องเดินทาง แต่สิ่งหนึ่งอ่ะ ปลายทางที่เขาคาดหวังไว้ก็คือ การประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนกัน แล้วก็อยู่ในระดับเดียวกันกับคุณ และจะสามารถ <coughs> พูดคุยกันได้อะไรแบบเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นนะทิศทางของคุณคือมันเหมือนกับว่า ต่างคนต่างนึกถึงกันอยู่ในพื้นที่ตัวเอง แต่แค่ไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ตัวของเขาอะที่ผ่านมาอุปสรรคมันเยอะด้วย และตัวของเขาเองก็เป็นคนที่ ทำอะไรก็คือ ความที่เขาเป็นคนหลอกแหลกหลอกแหลกเป็นคนเจ้าเล่ห์เหมือนกันน่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานอะไรไม่ได้นานที่ผ่านมานะทำงานเป็นจ็อบจ็อบไหมหรืออาจจะทำงานยาวแต่ว่า มีทิศทางของการเปลี่ยนงานบ่อยหรืออะไรบ่อย เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีอะไรอยู่ในใจค่อนข้างเยอะ ไอ้ที่บอกว่ามีในใจอยู่ค่อนข้างเยอะพูดตรงๆก็คือความเจ้าเล่ห์นั่นแหละนะ แล้วมันทำให้เหมือนกับเขา อาจจะไม่มีความมั่นคงในเรื่องตรงนั้น ซึ่งตอนนี้มันเป็นทิศทางว่าถ้าเขาที่ผ่านมา การเงินการงานเขายังไม่มีความมั่นคงพอยังไม่เสถียร คนคนนี้ตอนนี้เขากำลังได้งานใหม่ได้โปรเจกต์ใหม่ แต่ว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางเท่านั้นเองค่ะ นั่นแหละนะ เลยทำให้เขาคิดถึงคุณมากเป็นพิเศษเลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่เทพคตินิดนึงค่ะว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่แม้ว่า ความห่างไกลมันจะเกิดขึ้นหรืออะไรเกิดขึ้น เขาบอกว่าเขาก็มีสิ่งที่เขากอดเก็บไว้อยู่ในใจนะ หนึ่งนั่นคือความรู้สึก ความรู้สึกที่มีต่อคุณ ความรู้สึกที่ พวกคุณอาจจะเคยร้องรำทำเพลงฟังหรือว่าไปกินข้าวฟังดนตรีสดหรืออะไรที่ มันมีบทเพลงร่วมกันน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเขาบอกว่าต่อให้ห่างกันไปนะ เขาก็มีหนทางที่เขาจะผ่อนคลายตัวเองนะ ฟังเพลงที่พวกคุณเคยฟังร่วมกันไหมอะไรไหมแบบนั้น เพื่อบรรเทาความคิดถึง อันนี้คือสิ่งที่คนคนนี้ชอบทำอยู่ บางคนอาจจะชอบอัพขึ้นสตอรี่อะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยมันเป็นทิศทางว่าเขาต้องยอมรับตัวเขาเองเหมือนกัน คือมันมันต้องยอมแลก ถ้าเขาอยากมีความก้าวหน้าในด้านของการงานอาชีพอนาคต เขาต้องยอมแลก คือเขาอาจจะต้องยอมอยู่ไกลคุณ เพื่อไปเอาอนาคตมาก่อนอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นทิศทางมันเลยกลายเป็นไพ่แพ้รับบาปอยู่ที่เขา เขาไม่ได้อยากทำแบบนี้ ไม่ได้อยากห่างนะ แต่ว่ามันเหมือนกับ มันเป็นจังหวะชีวิตของเขาแล้วอะค่ะ ที่เขาจะต้องทำนะ ตอนนี้ ได้แต่ภาวนาว่าหากมันจะต้องมีความห่างกันหรืออะไรก็ขอให้มันเป็นทิศทางว่าได้กลับมาพูดคุยกันได้เหมือนเดิม ไม่ใช่ห่างกันแล้วมันอยู่บนความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้ อย่าให้ความห่างมาทำให้มันต้องแตกแยกกันไหม หรือถ้าเกิดพวกคุณเลิกลาห่างหายกันไปแล้ว มันก็เป็นทิศทางว่าการวิงวอนนั่นแหละ การวิงวอนขอคุณกลับมานั่นแหละนะ ที่ผ่านมามันเป็นทิศทางตัวเขายังเอาตัวเองไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ ยังไม่มีความมั่นคงในด้านการงานอาชีพคนคนนี้นะ ในทิศทางที่ผ่านมา การเงินเขายังมีความขึ้นขึ้นลงลง เพราะฉะนั้นการเงินมันขึ้นมันลง ลักษณะการดำเนินชีวิตของเขาก็จะเป็นไปอย่างกระท่อนกระแท่นก่อนหน้านั้น แต่ตอนนี้ความหวังเขาเต็มเปี่ยมเลยนะ ว่าถ้าเกิดว่าเขายอมทำในสิ่งที่เขาได้มา เขาจะประสบความสำเร็จได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันเป็นความหวังของเขาจริงๆมากๆเลยนะ ตัวของคุณเองเหรอ พญาอนันตราพญาอนันตนาคราชเกิดขึ้น มันเป็นทิศทางว่า เอ ถ้าคนคนนี้จะไปแสวงหาความก้าวหน้าและมั่นคงจริงๆ ถ้าเกิดคุณรู้เรื่องราวของเขาล่วงหน้า แม่หมอดูจากหน้าไพ่แม่หมอว่าคุณไม่ได้โกรธเกลียดเขานะ แต่คุณจะมองเขาอย่างเข้าใจและรอเวลานะสิ เพราะว่าพระพญาอนันตนาคราชมันเป็นทิศทางของคนที่เสมอต้นเสมอปลายอะค่ะ ถ้ามีความมั่นคง เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นทิศทางว่า ตัวคุณก็จะอยู่รอเขาหรือว่าอาจจะทำเป็นปิดกั้นแต่ดูเขาอยู่ในทิศทางไกลในมุมของตัวเองแหละว่าเขาจะไปได้ไหมอะไรแบบนี้นะหนุมานเกิดขึ้นคนคนนี้เขาบอกว่าเขาไปเริ่มต้นใหม่จริงๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาเสร็จทุกอย่างอะไรเรียบร้อยหรือประสบความสำเร็จเพียงพอเขาก็จะวนกลับมาหาคุณ มาติดต่อมาเจรจามาสื่อสาร มาง้อขอคืนดีนั่นเองนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณเนี่ย คือทุกสิ่งทุกอย่างของเขามันเป็นไพ่เขาไกลลาดก็คือเป็นบ้าน คือมันบ้านก็คือ safe zone เลยค่ะในทุกๆอย่างและอันนี้คือสายตาที่เขามองคุณนะจริงๆสายตาที่เขามองคุณอ่ะเขามองคุณดีมากเลยยิ่งถ้าเกิดอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันก็เรียกได้ว่ามองไปถึงขั้นแบบว่า เราต้องมีกันและกันตลอดไปอ่ะเพราะมันเป็นคำว่าบ้านอ่ะเขาไกลลาดนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าพวกคุณอ่าเป็นเคสที่ตัดจบห่างหายกันไปแล้วมันก็เป็นทิศทางว่ายังไงเขาก็ต้องพยายามปรับความเข้าใจพาคุณกลับมาในความสัมพันธ์ให้ได้อ่ะเพราะว่ามันเป็นทิศทางว่าเขาก็สูญเสียคุณไม่ได้เหมือนกันแต่เขาก็เริ่มต้นใหม่กับใครไม่ได้อยู่ดีนั่นเองนะคะที่ผ่านมามันเป็นทิศทางของการที่เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบายแล้วก็เป็นคนที่ ทำงานกับใครแล้ว มันไม่ไม่ได้มันไม่ได้มีความมั่นคงอ่ะอาจจะเป็นที่ตัวของเขาเองด้วยแหละนะที่เขาเป็นคนแบบนั้นมันเลยทำให้หลายๆอย่างในตัวของเขามันเสียไปนั่นเองนะคะและตอนนี้เขาก็กำลังจะกู้กลับมาใหม่ในเรื่องของลักษณะของการทำงานนั่นเองนะ อ่ะเพราะฉะนั้น การที่คนคนนี้นะ เขา เคยอยู่ในลักษณะของความที่มันไม่มีความมั่นคงกับของการใช้ชีวิตของการเงินการงานฉะนั้นครั้งนี้ที่เขา กำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพื่อต่อยอดให้มันมีความมั่นคงขึ้นแล้วก็กลับมาในชีวิตของคุณน่ะมันเป็นทิศทางว่า ตัวเขาจะคิดทุกอย่างให้รอบคอบที่สุดที่ผ่านมามันเป็นลักษณะของการที่เขาอาจจะไม่เคยได้คิดหรือว่าคิดหละหลวมนั่นเองนะ อืม คุณใจดีกับเขามากเลยนะอันนี้คือความรู้สึกของเขาคุณอภัยให้เขาได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นภายใต้ความนิ่งเงียบที่พวกคุณนิ่งเงียบกันอยู่นั้นลึกๆคนคนนี้หวังนะว่าถ้าเขา กลับมา คุณจะยังรอเขาอยู่ตรงจุดนั้นอันนี้คือความรู้สึกของเขาเพราะไพ่พระแม่คงคาที่ปิดจบเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับคนที่พร้อมจะเข้าใจคนที่พร้อมจะให้อภัยแล้วก็ยืนหยัดอยู่ข้างเขาในลักษณะอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของไพ่ออราเคิลนิดนึงว่าไพ่ออราเคิลจะสรุปว่ายังไงนะ อืม เนี่ยแหละ คือใดๆก็ตามนะ เรื่องราวของเขาเนี่ย มันรอวันที่จะได้พูดกับคุณนั่นเองนะ เขายังอยากจะสื่อสารกับคุณอยากพูดกับคุณนั่นแหละ อยากบอกนั่นแหละ ถ้าเกิดในทิศทางที่มันห่างกันไปแล้ว แต่ถ้าเป็นทิศทางที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็คือ มันเป็นทิศทางที่เขานึกถึงคุณนะ แล้วเขาก็อยากจะเล่าทุกอย่างที่เขา เจออยู่ในทิศทางที่เนี่ยค่ะ ที่เขาจะต้องเดินทาง มีมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะ เขาอยากจะบอกคุณทุกๆอย่าง แล้วก็จะพยายามรักษาในเรื่องของการสื่อสารแบบนี้ให้เนิ่นนานที่สุดตลอดเวลาที่ห่างกันนะคะ ถ้าที่ผ่านมาตัวของเขา ถนนชีวิตมันไม่ได้สวยงามมากนัก ลุ่มๆดอนๆทำอะไรก็ทำไม่ขึ้น เห็นป่ะ ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้ดังใจสักอย่าง เขาคนนี้แหละที่จะตั้งต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง เห็นป่ะ จากโลกที่มันดูเละเทะใน ความรู้สึกของเขา ทำให้โลกมันสวยขึ้น ทำให้ชีวิตมันงดงามขึ้น อะไรแบบนี้ ก่อนที่จะอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเลยเหมือนกับว่าตื่นรู้และอยากจะพัฒนาเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะ แล้วเดี๋ยวเขาจะติดต่อคุณในเร็วๆนี้แหละ ถ้าเกิดว่าพวกคุณออยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่ไม่ช้าหรอกค่ะ เดี๋ยวเขาก็ติดต่อคุณมา แล้วเขาก็จะเล่าทุกๆอย่างที่เขาไปประสบ มันเป็นทางเลือกนะ ที่เขาไปเจอแล้วเขาจะตัดสินใจนั่นแหละให้กับคุณฟังนั่นเองนะคะ เพราะว่าคนคนนี้จริงๆเขาให้ค่ากับคุณมากๆเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวเขาอ่ะจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างเองค่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้นะ ดูเป็นความบันเทิงนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ